เข็มนาฬิกาของฉันตรงกับเธอ และในวันนั้นที่เวลาได้หมุนรอให้เธอ จะกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหน คนที่ฉันรอ คนที่ฉันรอ รู้ว่าเวลาจะต้องพาให้ได้เจอ คนที่ฉันรอ คนที่ฉันรอ รู้ว่าเวลาจะต้องพาให้ได้เจอ คนที่ฉันรอ ครับผมครับ เสียงผมแหบด้วยโอ้ยตะเกีย ครับเอาเอาเอาน้ำอีกรอบหนึ่งครับ เพลงต่อไปผมต้องบอกว่าเป็นเพลงของไอดอลผมครับนี่ทุกคนรู้ไหมว่าไอดอลผมคือใครครับ ใช่ครับเขาคือพี่โตซิลลี่ฟูลครับผมชอบมากแต่ว่าที่ผมไม่ค่อยหยิบเพลงเขามาร้องแบบ เอ่อตามงานเพราะว่าเพลงเขาร้องยากมากครับแล้ว ผมรู้สึกว่าถ้าผมร้องปลิ้นมันจะเป็นอะไรที่ฮาเอา ซึ่งซึ่งเพลงเนี้ย เป็นเพลงที่มันค่อนข้างจะร้องยากครับ คือคือผมอยากลองวัดดวงร้องไป <laughs> คือมันอาจจะพลาดก็ได้ทุกคนทุกคนแบบว่าทุกคนไม่ต้องตกใจถ้าผมพลาดนะครับ แต่ว่า <laughs> ผมจะพยายามนะครับ เอ้ย มันร้องยากจริงๆครับโอเคทุกคนลองไปฟังเพลงนี้ครับ ผมอาจจะโหยหวนนิด